สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันวิสา สะเทินรัมย์ ตำแหน่งบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอละหานทราย ขอนำเสนอผลการดำเนินงานในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ
ห้องสมุดประชาชนอำเภอละหานทราย อยู่ภายใต้การบริหารงานของนางสมร บำขุนทด ผอ.กศน.อำเภอละหานทราย
ลักษณะอาคารสถานที่เป็นอาคารเอกเทศสองชั้น ตั้งอยู่ที่เลขที่ สองห้าแปดทับสอง หมู่แปด ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ การจัดให้บริการภายในห้องสมุด แบ่งเป็นมุมต่างๆ เช่น มุมวารสาร มุมเด็ก มุมหนังสือทั่วไป มุมนวนิยาย และมุมหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในรอบปีที่ผ่านมา ห้องสมุดประชาชนอำเภอละหานทราย ได้จัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังนี้
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ห้องสมุดประชาชน อำเภอละหานทราย จะมีนักศึกษาและประชาชนทั่วไปมาใช้บริการของห้องสมุด ซึ่งหนังสือที่ประชาชนส่วนใหญ่ชอบอ่าน ก็ประกอบไปด้วยหนังสือธรรมะ หนังสือนวนิยาย หนังสือทั่วไป วารสาร และหนังสือสำหรับเด็ก ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่จะมาใช้บริการเพื่อค้นคว้าหาความรู้ และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอละหานทราย ได้นำหนังสือที่ได้รับบริจาคไปส่งมอบให้แก่บ้านหนังสือชุมชน ซึ่งบ้านหนังสือชุมชนอำเภอละหานทราย มีจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดแห่ง ซึ่งจะตั้งอยู่ ณ รพสต และบ้านผู้นำชุมชน ซึ่งเป็นบริการส่งเสริมการอ่านเชิงรุก เพื่อให้สามารถเข้าถึงประชาชนได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย ซึ่งประชาชนสามารถเรียนรู้ได้ในทุกที่ทุกเวลา กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป็นกิจกรรมที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอละหานทราย ได้ออกให้บริการในพื้นที่ตลาดนัดสีเขียว หน้าที่ว่าการอำเภอละหานทราย ซึ่งเป็นแหล่งที่ประชาชนมาจับจ่ายซื้อสินค้า บรรณารักษ์จะนำแผ่นพับใบปลิว ใบความรู้ต่างๆ แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ทุกเพศทุกวัยที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าในตลาด กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ บรรณารักษ์ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติบ้านโรงเลื่อย โดยได้สอนให้เด็กๆทำมาตราตัวสะกดจากลูกชิ้นหลากสี เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดของไทย เพื่อสามารถนำไปใช้ในการเรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมเคลื่อนที่ ณ บ้านตาจงหมู่ที่ห้า ตำบลตาจง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงสื่อหนังสือต่างๆ โดยไม่ต้องเดินทางมาที่ห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ บรรณารักษ์ได้จัดทำสื่อความรู้เพื่อเผยแพร่ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของห้องสมุด เพื่อให้ประชาชนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน บรรณารักษ์ได้จัดทำนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ไว้บริการประชาชน เช่น จัดทำคำพ้องรูป คำพ้องเสียง คำควบแท้ ควบไม่แท้ คำในมาตราตัวสะกดต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถเรียนรู้และใช้คำต่างๆได้อย่างถูกต้องตามหลักภาษาไทย และสามารถอ่านออกเขียนได้เพิ่มมากขึ้น